สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ทุกคนนะคะสำหรับชั่วโมงนี้เราก็มาพบกันอีกครั้ง ในรายวิชาวิทยาศาสตร์โอเน็ตนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่ 6 นะคะ คลิปการเรียนรู้ที่ 6 นะคะ จะเป็นแบบทดสอบในเรื่องของแรงลัพธ์จำนวน 10 ข้อ ซึ่งในเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ เราก็ได้เรียนมาแล้วนะคะ หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะคะก่อนอื่นนะคะ นักเรียนมาดูแบบทดสอบในแต่ละข้อนะคะ ในเรื่องของแรงลัพธ์นะคะ ข้อที่ 1 ข้อใดคือความหมายของแรงที่ถูกต้องนะคะ เขาถามถึงความหมายของแรงที่ถูกต้องนะคะ ข้อกอไก่สิ่งที่กระทำต่อวัตถุ ข้อขอไข่สิ่งที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ช้าลง ข้อคอควายสิ่งที่กระทำต่อวัตถุ ทุกทิศทุกทาง ข้ององู สิ่งที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่และเปลี่ยนรูปร่างนะคะ ความหมายของแรงที่ถูกต้องก็คือ สิ่งที่กระทำต่อวัตถุนะคะ และทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนั่นเองนะคะ อันนี้คือความหมายของแรงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องเราก็ต้องตอบข้ององูนะคะ เป็นข้อที่ถูกต้องนะคะ ก็คือ สิ่งที่ ทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่แล้วก็เปลี่ยนรูปร่างนะคะ ส่วนข้อที่2นะคะ ข้อใดไม่เกิดแรงนะคะ เรามาพิจารณาทีละข้อนะคะ ข้อกอเปิดประตู ข้อขอ นั่งสมาธินะคะ ข้อคอ ปาก้อนหิน ข้องอลากเก้าอี้นะคะ นักเรียนจะเห็นได้ว่าการเกิดแรงเนี่ยแรงเนี่ยจะเกิดขึ้นเกี่ยวกับการทำกิจกรรมของชีวิตประจำวันของนักเรียนนั่นเอง ไม่ว่านักเรียนจะหิ้วกระเป๋าไปโรงเรียนนะคะ หรือออกแรงเดิน ไม่ว่านักเรียนจะเล่นนะคะ เล่นเตะฟุตบอลอย่างเงี้ย ก็เป็นการออกแรง เพราะฉะนั้นการเปิดประตูนะคะ ก็เป็นการออกแรงเหมือนกันนะคะ การนั่งสมาธิเรานั่งอยู่นิ่งๆ ไม่เป็นการออกแรงนะคะ การปาก้อนหินเราก็ต้องออกแรง ลากเก้าอี้เราก็ต้องออกแรง เพราะฉะนั้นเขาถามข้อที่ไม่ถูกต้องเราก็ต้องตอบข้อขอไข่นะคะ อันนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อใดไม่ถูกต้องเขาถามถึงข้อไม่ถูกต้องนะคะ กอไก่ แรงบีบมีผลต่อรูปร่างของวัตถุนะคะ ขอไข่แรงเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ ข้อควายแรงเพียงแรงเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุ งองู แรงสามารถทำให้วัตถุ หยุดนิ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนคะลองมาดูนะคะ ทีละข้อนะคะ แรงบีบมีผลต่อรูปร่างของวัตถุ ข้อนี้ก็ถูกต้องนะคะ เราออกแรงกระทำต่อวัตถุนะคะ บีบวัตถุนะคะ ก็ทำให้วัตถุเปลี่ยนแปลงรูปร่างได้นะคะ แรงเปลี่ยนทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ข้อนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะคะ แรงเพียงแรงเดียวไม่สามารถเปลี่ยนแปลงการเคลื่อนที่ของวัตถุนะคะ ข้อนี้ไม่ถูกต้องนะคะ ส่วนข้ององูแรงสามารถทำให้วัตถุหยุดนิ่งได้นะคะใช่แล้วนะคะ ถ้าแรงมีค่าเท่ากับวัตถุนะคะ ก็ไม่สามารถทำให้วัตถุนั้นเคลื่อนที่ได้นั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ถูกต้องเหมือนกันนะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เรามาดูความหมายของคำว่าแรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ครูก็ได้พูดไปบ่อยแล้วแหละว่าคืออะไรนะคะ ความหมายของแรงลัพธ์นะคะ ข้อกอไก่แรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ ข้อขอไข่นะคะ แรงต้านการเคลื่อนที่ ข้อคอควายแรงที่ทำให้วัตถุลอยขึ้นบนผิวน้ำ ข้ององูผลของแรงที่มากระทำต่อวัตถุนะคะ ข้อนี้นะคะ ความหมายของแรงลัพธ์นะคะ ความหมายของแรงลัพธ์ก็คือผลของแรงที่กระทำต่อวัตถุนะคะ ตั้งแต่ 2 แรงขึ้นไปนะคะ และทำให้วัตถุนี้เปลี่ยนแปลงรูปร่าง เปลี่ยนแปลงทิศทางการเคลื่อนที่นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราจึงตอบข้ององูนั่นเองนะคะ ถ้าครูบอกว่าสูตรในการหาค่าแรงลัพธ์ครูเคยบอกหลายครั้งแล้วนะคะ ถ้าแรงไปในทิศทางเดียวกัน ลูกศรชี้ไปในทิศทางเดียวกัน ลักษณะแบบนี้เราสามารถนำแรงทั้งสองแรง หรือ 3 แรง 4 แรงนะคะ ถ้าไปในทิศทางเดียวกัน เราสามารถเอามาบวกกันได้เลยนะคะ และในกรณีที่ 2 ถ้าแรงสวนทางกันในลักษณะแบบนี้นะคะ ลูกศรไปคนละทิศคนละทางแบบนี้ เราก็สามารถนำมาลบกันได้นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ข้อที่ 5 ค่าของแรงมีหน่วยเป็นอะไร ข้อนี้ง่ายๆนะคะ แรงก็มีหน่วยเป็นนิวตันนั่นเองนะคะ ตอบข้อกอไก่ ต่อไปข้อที่ 6 นะคะ การใช้ช้าง 4 ตัว ลากรถบรรทุกนะคะ จะเกิดแรงลัพธ์กี่แรงนะคะ ช้าง 4 ตัวนะคะ ลากรถบรรทุกนะคะ จะเกิดแรงลัพธ์กี่แรง ข้อนี้นะคะ ถึงแม้ว่าช้าง 4 ตัว แต่ลากรถบรรทุกนะคะ ไปในทิศทางเดียวกันนะคะ เขาไม่ได้บอกว่า ลากสวนทางกันหรืออะไรใดๆนะคะ เขาบอกว่าช้าง 4 ตัวเนี่ยลากรถบรรทุกนะคะ จะเกิดแรงลัพธ์กี่แรง เพราะฉะนั้น ช่วยกันลากเนี่ยช้างทั้ง 4 ตัวจะช่วยกันลาก เพราะฉะนั้นแรงลัพธ์จะมี เพียงแรงเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า 1 แรงนะคะ ตอบข้อกอไก่นะคะ ต่อไปข้อที่ 7 การกระทำต่อวัตถุนะคะ ในข้อใดที่แรงลัพธ์มีค่าเป็น 0นะคะ มาดูทีละข้อนะคะ ข้อกอไก่นะคะ โต้งและดิวออกแรงดันโต๊ะด้วยแรงคนละ 40 นิวตันไปทางซ้ายนะคะ ข้อนี้เขาถามถึงแรงลัพธ์มีค่าเป็น 0นะคะ อันนี้แรง เคลื่อนที่ไปทางซ้ายนะคะ ด้วยแรง 40 นิวตันนั่นเองนะคะ โต้งและดิวเนาะสองคนเลยนะคะ ออกแรงไปทางซ้ายนะคะ คนละ 40 นิวตันเนาะไม่ใช่ว่า 2 แรง 40 คนละ 40 นิวตัน เพราะฉะนั้น F1 ก็จะเท่ากับ 40 F2 ก็จะเท่ากับ 40 เพราะว่าคนละ 40 นิวตันนั่นเองนะคะ ถ้าแรงไปในทิศทางเดียวกันนะคะ แน่นอนอยู่แล้วเราก็ต้องใช้สูตรนะคะ F ลัพธ์ เท่ากับ F1 บวก F2 เพราะฉะนั้นเราก็เอา 40 บวกกับ 40 ได้เลยนะคะคำตอบข้อนี้นะคะก็จะเท่ากับเท่าไหร่คะนักเรียน คำตอบข้อนี้ก็จะเท่ากับ 80 นิวตันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ไม่เท่ากับ 0 ข้อนี้ก็ผิดนะคะ ข้อขอไข่โต้งออกแรงดันโต๊ะด้วยแรง 50 นิวตันไปทางซ้าย ส่วนดิวออกแรงดันโต๊ะนะคะ ในทิศทางตรงข้ามกับโต้งด้วยแรง 60 นิวตัน แสดงว่าลักษณะแบบนี้นะคะ โต้งออกแรงไปทางซ้ายนะคะ เท่าไหร่เอ่ย 50 นิวตัน แรงที่ 1 F1 เท่ากับ 50 นิวตันนะคะ แล้วก็ดิวออกแรงไปในทิศทางตรงข้าม F2 เท่ากับ 60 นิวตัน อันนี้เราจะใช้สูตรที่ 2 ก็คือนำมาลบกันนะคะ เราก็เอาค่าที่มากนะคะ มาลบก่อนนะคะ อันนี้เราก็แทนสูตรได้เลย F ลัพธ์เท่ากับ F1 บวก F2 นั่นเองนะคะ ครูเขียนให้ดูก็ได้นะคะ F ลัพธ์เท่ากับ F1 บวก F อ๋อ เดี๋ยวนะคะ แรงไปในทิศทางสวนทางกันนะคะนักเรียน เพราะฉะนั้น เราจะเอามาลบกันนะคะ แป๊บนึงนะคะ เรานำค่ามาลบกันได้เลยนะคะ ตรงนี้เราเอาค่ามากขึ้นก่อนนะคะ เป็นวิธีการลบนะคะ F2 ลบ F1 ก็คือ 60 ลบด้วย 50 จะมีค่า F ลัพธ์จะเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย F ลัพธ์ก็เท่ากับ 10 นิวตันนะคะ อันนี้วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางที่ดิวออกแรงดันโต๊ะในทิศทางตรงข้ามกับโต้งนั่นเอง จะออกแรงไปทางที่ดิว เคลื่อนที่ไปนะคะ ออกแรงดันไปนะคะ ด้วยแรง มากกว่า 10 นิวตันนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็ผิดนะคะ ต่อไปข้อคอควาย โต้งออกแรงดันโต๊ะด้วยแรง 60 นิวตันไปทางซ้าย ส่วนดิวและดาวนะคะ ออกแรงดันโต๊ะไปทิศทางตรงกันข้ามกับโต้งด้วยแรงคนละ 30 นิวตันนะคะ ข้อนี้ลองมาหาข้อนี้ดูสิคะ หาพื้นที่ที่ว่างนะคะ ข้อคอควายขอเป็นตรงนี้นะคะ พื้นที่ที่ว่างนะคะ เขาบอกว่าคนแรกนะคะ โต้งออกแรงดันนะคะ โต้งเป็น F1 นะคะ F1 เท่ากับ 60 นิวตันนั่นเองนะคะ ไปทางซ้ายมือนะคะ อันนี้โต้งออกแรงไปก่อนนะคะ ต่อไป ดิวและดาวนะคะ ดิวและดาวช่วยกันนะคะ สองคนนี้ออกแรงดันโต๊ะไปในทิศทางตรงข้ามกับโต้งนั่นเองนะคะ ดิวออกแรงเท่าไหร่คะ 30 นิวตัน F2 ก็จะเท่ากับ 30 นิวตัน และดาวอีกคนนึงนะคะ F3 เลยนะคะ F3 ก็จะเท่ากับ 30 นิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้ นักเรียนคะ เขาออกแรงในทิศทางสวนทางกันนะคะ ระหว่างแรงที่1นะคะ กับแรงที่2และ3นะคะ แรงที่1ไปทางซ้ายมือ แรงที่2และ3ไปทางขวามือนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นำค่าของแรงเนี่ยมาลบกันได้นะคะ แต่ก่อนที่เราจะนำไปลบนะคะ เราเอาแรงทั้ง2แรงนี้นะคะ แรงที่2และแรงที่3มาบวกกันก่อนนะคะ ทั้ง2แรงนี้ก็จะรวมกันได้เท่าไหร่คะ 60 นิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็นำค่าของแรง F1 60 นิวตัน แล้วก็ F2 และ F3 บวกกันแล้วได้ 60 นิวตัน เราก็เอามาลบกันนะคะ ในข้อคอควายนะคะ สูตรในการหานะคะ นักเรียนมาดู F ลัพธ์นะคะ F ลัพธ์เท่ากับ F1 ลบ F2 นะคะ แล้วก็เราจะทำแบบนี้ก็ได้ เราทำเป็นวงเล็บแบบนี้ก็ได้นะคะ ลบ F2 แล้วก็ F2 กับ F3 เนี่ย เรามาบวกกันอย่างนี้ก็ได้นะคะ ในลักษณะแบบนี้ก็ได้เนาะ เราก็บวกในวงเล็บก่อนเลย F ลัพธ์ F1 เท่ากับ 60 นะคะ ลบด้วย F2 และ F3 F2 และ F3 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย 30 บวก 30 นั่นเอง เราก็จะได้ 60 ลบด้วย 30 บวก 30 ก็เป็น 60 เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น 60 ลบ 60 ก็จะเหลือ 0 นะคะ ในข้อนี้นะคะ เขาถามว่าแรงลัพธ์มีค่าเป็น 0 นะคะ ตอบข้อไหนคะ ก็ต้องตอบข้อคอควายนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็คอควายถูกนะคะ ถ้าวัตถุมีค่าเป็น 0 นะคะ แสดงว่าวัตถุนั้นจะไม่เคลื่อนที่นะคะ นักเรียนมาลองพิจารณาข้ององูนะคะ โต้งและดาวออกแรงดันโต๊ะด้วยแรงคนละ 50 นิวตันไปทางซ้าย ส่วนดิวออกแรงดันโต๊ะนะคะ ในทิศทางตรงข้ามกับโต้งและดาวนะคะ ด้วยแรง 50 นิวตัน อันนี้นะคะก็โต้งและดาวนะคะ สองคนก็ออกแรงคนละแรงนะคะ แต่ไปในทิศทางเดียวกัน เพราะฉะนั้นคนละ 50 นิวตัน สองคนนี้ก็ต้องออกแรงไปในทางซ้าย 100 นิวตันนั่นเอง แต่อีกคนนึงนะคะ ดิวออกแรงดันโต๊ะไปทิศทางตรงข้าม แสดงว่าไปทางขวามือด้วยแรง 50 นิวตันนะคะ เพราะฉะนั้นโต๊ะเนี่ยจะเคลื่อนที่ไปทางโต้งและดาวนะคะ เพราะว่าออกแรงมากกว่านั่นเองนะคะ ข้อนี้ก็ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะว่าถ้าหาค่าแล้วอาจจะมีค่าไม่เท่ากับ 0 นั่นเองนะคะ ข้อที่ถูกต้องคือข้อคอควายนั่นเองนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูต่อเลยนะคะ ข้อที่ 8 นะคะ ข้อที่ 8 แรงลัพธ์นะคะ แรงลัพธ์ที่ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่มีลักษณะอย่างไรนะคะ มาดูข้อที่ 8 กันนะคะ แรงที่ทำให้วัตถุนะคะ แรงที่ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่มีลักษณะอย่างไร เรามาดูข้อกอไก่นะคะ แรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากัน จะกระทำต่อวัตถุนะคะ จะกระทำต่อวัตถุ ในทิศทางตรงกันข้ามนะคะ ข้อขอไข่แรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากัน กระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันนะคะ ข้อคอควายแรงสองแรงมีขนาดไม่เท่ากัน กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกัน ข้ององูแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตั้งฉากกันนะคะ ในข้อนี้นะคะเขาให้นักเรียนหาอะไรเอ่ยดูซิแรงที่ทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่นะคะ หยุดการเคลื่อนที่เพราะฉะนั้นแรงนี้ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ0นะคะถ้าทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่ได้ต้องมีค่าเท่ากับ0นะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนมาดูซิเมื่อกี้บอกไปแล้ว แรงสองแรงมีขนาดเท่ากันขนาดเท่ากันนะคะกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้ามกันนะคะถ้าขนาดเท่ากันกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกันเราก็เอาค่าของแรงที่มีค่าเท่ากันมาลบกันหักล้างกันเพราะฉะนั้นถ้ามีขนาดเท่ากันก็จะเท่ากับ0นั่นเองนะคะอย่างเช่นนะคะ F1 มีค่าเท่ากับ50นิวตัน F2 ก็มีค่าเท่ากับ50นิวตันไปในทิศทางสวนทางกันเพราะฉะนั้นนะคะสองแรงนี้เราก็เอามาลบกันได้เพราะว่าแรงมันหักล้างกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะข้อนี้นะคะข้อที่ถูกก็คือข้อกอไก่เลยนะคะเรามาดูข้อขอไข่นะคะแรงสองแรงที่มีขนาดเท่ากันกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกันอันนี้เอามาบวกกันเพราะฉะนั้นแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเรามาบวกกันแรงต้องมีค่าเพิ่มขึ้นนะคะส่วนข้อคอควายแรงสองแรงที่มีขนาดไม่เท่ากันนะคะกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกันนะคะอันนี้เอามาหักล้างกันแต่ว่าขนาดของแรงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นก็ไม่เท่ากับ0นะคะข้ององูแรงสองแรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางตั้งฉากกันอันนี้นะคะอันนี้ไม่มีการหาค่านะคะหรือไม่ใช่สูตรในเรื่องของแรงลัพธ์นั่นเองนะคะข้อที่9นะคะซันออกแรงดึงโต๊ะไปในทางขวาด้วยแรง80นิวตันนะคะหอมยืนตรงข้ามกับซันแล้วออกแรงผลักโต๊ะนะคะอันนี้เนาะผลักโต๊ะด้วยแรงนะคะเปลี่ยนเป็นด้วยแรง90นิวตันจากข้อความเนี่ยสามารถเขียนแผนภาพแสดงแรงที่กระทำต่อวัตถุได้อย่างไรนะคะเขาบอกว่าซันออกแรงนะคะดึงโต๊ะนะคะออกแรงดึงโต๊ะ ไปในทางขวามือนะคะ ดึงโต๊ะไปทางขวามือด้วยแรง 80 นิวตัน อันนี้นะคะ 80 นิวตันนะคะ คนแรกนะคะ หอมยืนตรงข้ามกับซันนะคะ แล้วออกแรงผลักโต๊ะตรงข้ามกับซันนะคะ แต่ออกแรงผลักโต๊ะด้วยแรง 90 นิวตันนั่นเองนะคะ จากข้อความสามารถเขียนแผนภาพได้อย่างไรนะคะ ซันเนี่ยออกแรงดึงโต๊ะแต่ดึงไปทางขวามือ แล้วนะคะ หอมเนี่ยยืนตรงข้ามกับซัน เพราะฉะนั้นนะคะ หอมเนี่ยยืนตรงไหนเอ่ย ถ้าซันออกแรงดึงเข้าหาตัวเองเนาะนะคะ ก็ไปทางขวามือนะคะ ก็ไปทางทิศทางนี้ ซันก็ต้องอยู่ตรงข้าม แต่ออกแรงผลักนะคะ ก็ต้องไปในลักษณะแบบนี้นะคะ ผลักไปข้างหน้าอย่างเงี้ยนะคะ ด้วยแรง 90 นิวตัน ลักษณะนี้นะคะ ลักษณะที่ครูเขียนให้ดู นักเรียนคิดว่าตรงกับข้อไหนเอ่ย แทนวัตถุนะคะ วัตถุอยู่ตรงกลางก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ตอบข้ององูได้เลยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้เป็นแรงของหอมนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นแรงของซันนะคะ ซันยืนอยู่ตรงนี้นะคะ ยืนอยู่จุดนี้นะคะ แต่ออกแรงดันไปทาง ออกแรงดึงมาทางขวา ก็มาทางตัวเองนั่นเอง แต่หอมยืนอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งตรงข้ามกับซันนะคะ แต่ออกแรงผลักนะคะ เพราะฉะนั้นผลักก็ต้องไปหาซันนั่นเองนะคะ ตอบข้ององูนะคะ ต่อไปข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายแล้วนะคะ จากข้อที่ 9 ข้อใดอธิบายวิธีการหาแรงลัพธ์ได้ถูกต้องนะคะ ข้อก แรงลัพธ์มีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ซึ่งวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยแรง 170 นิวตัน ข้อข แรงลัพธ์มีค่าเป็นศูนย์ เนื่องจากแรงสองแรงมากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกันหักล้างกันจนหมดนะคะ ข้อนี้นะคะถามว่าถ้ามันทำในทิศทางตรงข้ามกัน ถ้ามันมีแรงไม่เท่ากันนะคะ นักเรียน มันก็จะหักล้างกันไม่หมด เพราะฉะนั้นข้อนี้ผิดนะคะ ส่วนข้อคอควาย แรงสองแรงมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกัน ค่าของแรงหักล้างกัน ดังนั้นวัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายด้วยแรง 10 นิวตัน อันนี้เขาไม่ได้กำหนดค่ามาให้ เราก็ไม่รู้ค่าว่าเคลื่อนที่ไป ด้วยแรงเท่าไหร่นะคะ ข้อนี้ก็ผิดนะคะ ต่อไปข้ององูนะคะ แรงสองแรงมีขนาดไม่เท่ากันนะคะ มากระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้ามกัน ค่าของแรงลัพธ์นะคะ จะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมด ดังนั้น วัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวาด้วยแรง 170 นิวตัน ข้อนี้ถูกไหมคะ ข้อนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เขาบอกว่าแรงสองแรงมีขนาดไม่เท่ากันกระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงข้าม ค่าของแรงจะเท่ากับผลรวมของแรงทั้งหมดไม่ใช่นะคะ เขาบอกว่ามีขนาดไม่เท่ากัน แล้วก็ออกแรงไปในทิศทางตรงข้ามก็จะต้องมีค่าเป็นลบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่ถูกต้อง ข้อที่ถูกต้องก็คือข้อกอไก่นะคะ แรงลัพธ์มีทิศทางเดียวกันนะคะ ที่มากระทำต่อวัตถุ ซึ่งวัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทางขวานั่นเองนะคะ ด้วยแรง 170 นิวตัน อันนี้ก็ไม่ได้บอกค่ามา แต่ว่าเขาบอกว่าแรงลัพธ์มีทิศทางเดียวกันนะคะ เราก็สามารถนำค่าของแรงนะคะ มาบวกกันได้นั่นเองนะคะ แรงลัพธ์มีทิศทางเดียวกับแรงที่มากระทำต่อวัตถุ ซึ่งวัตถุเคลื่อนที่ไปทางขวา อันนี้วัตถุจะเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวก็คือทิศทางขวาด้วยแรง 170 นิวตัน เพราะฉะนั้นข้อนี้ถูกต้องนะคะ สำหรับนะคะ คลิปทบทวนแบบทดสอบ 10 ข้อนะคะสำหรับวันนี้ครูหวังว่านักเรียนคงฟังจนจบแล้วก็ทำความเข้าใจนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูก็มานำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะคะ สวัสดีค่ะ